Round one.
เป็นไงวะเนี่ยตัวนี้ ยังไม่รู้สกง skill เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นเพื่อน อุ้ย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 ใจเย็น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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีว่ะมีมีเสริมมีเสริม ใจเย็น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 บอกเลยว่าใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อืมอุ้ยแม่งของ แม่งดีจริง ระยะแม่งไกลมาก อืม
Round two.
skill นี่ โคตรดีและการ combo กดคลิกซ้ายนี่แม่ง เหมือน เอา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 สูเรียบร้อยอะไร เอาเอาเฮ้ยมันมาว่ะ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 เนี่ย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 มันจะแบบว่าแบบมันจะตีให้โดยอัตโนมัติ มันดีมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมอืม เอาบล็อกก่อนสวนสวน บล็อกก่อนเอ้าเอ้าติดพิษตายอ้าวอย่างไรดีอืม โอ้โหสวิงเลยโคตร โคตรกว้างโคตรกว้าง
Round three.
เฮ้ย เล่นง่ายมาก ความง่ายนี้ อ่ะมาดิ สวน สวนสวน เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยอ่ะอืมเฮ้ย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 อ่ะ อืมอืม เฮ้ยบล็อกบล็อก สวน บล็อกบล็อก จะตายแล้วอืมอืม บล็อก สวนสวนโอ้โหบล็อกบล็อกพลาด บล็อกพลาดเลย ตายเลย มาใหม่ดีกว่ามา เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อน บล็อกไปหนึ่งที สวนสวน อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยบล็อกบล็อกบล็อก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันเอาว่ะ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  อืมบล็อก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  มันเอามันเอาเด็กมันเอาเด็กมันเอาเด็กมันเด็กมันเอาอืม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 โห ความกว้างนี้มันดีมาก มาดีกว่า เอาทำอะไรเฮ้ย อืม อืมเอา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 ไปไหนเฮ้ย อืม อืม อืมอืมเอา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 เฮ้ยเฮ้ย อุ้มบล็อกมาหนึ่งที เฮ้ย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 โหเต็บหลบใช้ได้อยู่เนี่ย เต็บหลบใช้ได้อยู่เนี่ย อืม เออ อืมอืม อุ้ยอุ้ยโหดีนะบล็อกได้เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว อืมอืมอีกทีนึงอ้าวอ้าวติดพิษตายแล้วมึงตายไอเรียบร้อย <laughs> ติดพิษตายติดพิษตายติดพิษตาย ติดพิษตายใช่
Round two.
โอ้สเต็ปหลบเมื่อกี้มัน จัดว่า ได้เลยเนี่ย หลบ หลบเป็นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย อ้าวโดนโดน เฮ้ยบล็อกก่อน จ้วงจ้วงจ้วง บล็อกจ้วงจ้วงจ้วง บล็อก จ้วงเรียบร้อยอือหือไม่หลบแล้วเหรอครับไม่หลบแล้วเหรอครับ ไม่หลบแล้วเหรอครับ อืม เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย เอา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  เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหมันมันแรงนะ เอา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  เอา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 ระยะนี้ระยะนี้เรียบร้อยดีครับพี่ เอา เอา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  เอาขอทีเดียวพอเรียบร้อย เรียบ <laughs> ติดพิษตาย <laughs> โคตรเกรียนเลย ตีไปหนึ่งทีแล้ววิ่งหนี <laughs> ตาย จัดไปห้าดาว อืมกิ่งหนึ่งทีเอาเฮ้ย เอฟ เค ไปเนี่ย มามาพร้อมพร้อมบวก เฮ้ยไม่เอาชาร์จไม่เอาท่านี้ เฮ้ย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 ท่าแล้ววะหน้า ท่าแล้ววะหน้าโดนหนึ่งทีแล้วไม่รู้เรื่องรวมไปหนึ่งทีโดนไปครึ่งหลอดแล้วน้อง เอาเอาเอาเลือดเลือดเลือด <laughs> อ้าวอ้าวโดนคู่โดนคู่ อ่ามีการสะบงสะบัดอ่าเฮ้ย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 แรงอยู่เนี่ย อ้าวบล็อกได้ว่ะบล็อกได้ว่ะบล็อกได้ว่ะ อ้าวมีอีกดอกมีอีกดอก มีดอก เฮ้ยเฮ้ยไม่บล็อกว่ะเฮ้ยเราบล็อกมั่งเราอ้าวอ้าวอ้าว อืมอืมจริง อืม โหมาเอาเรื่องเนี่ย
Round two.
ทีเลือดเต็มหลอดโอ้โหแป๊บเดียวเกือบหมดหลอดอย่างไว อย่างนี้สิมัน เอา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 เฮ้ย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 มันเอา มาไงวะเนี่ยเฮีย ล่อมันอีกดอกแบบโคตรแรงเอาเอา <laughs> ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วมึง เฮ้ยมันได้อยู่เนี่ย เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าวมีมีอีกดอกครับมีอีกดอกเลือดลด อ้าวอ้าวอ้าว บล็อกได้ อ้าวอ้าวอ้าวยังไงอืม อ้าว แบบเดิมมั้ยเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอาเอาหันหลังเรียบร้อยเอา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  stamina หมดบวกนี่ครับโบกโบก โบก ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน stamina จะหมด stamina stamina เอาเฮ้ยไปไหนเฮ้ย เก็บดาบเข้าฝักเอ้ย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 เอาเอาอีกแล้วอีกแล้วเอาเอาอืม โยกโยก โยกโยกเรื่อยๆโยกเรื่อยๆโยกโยก เอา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  เอาเอาติดพี่ตาย <laughs> อะไรของมึงเนี่ยอยู่ดีมึงก็วิ่งมามึงก็หันหลังให้กูเฉยคืออะไร คืออะไรครับ คืออะไรครับ เฮ้ยขนาดนี้นี่ตกปะเนี่ย หัวตกมาก อืมยัดไปหนึ่งที เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่าโยกโยกไปหนึ่งทีโยกไปหนึ่งทีอืม อืมเอาเอาเอาบล็อกได้ปะเนี่ยเอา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 ยังไงดีอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเกิดอาการรวนขึ้นอย่างแน่นอน <laughs> ดูจากทรงแล้วตีไม่โดนเลยบล็อกไม่ได้ โอ้ my fuck
Round two.
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับหนู บน สู้ไปหนึ่งทีสองทีบล็อกได้สามทีสี่ทีสู้อีกหนึ่งทีเอ้าโอ้ยมาว่ะเฮ้ยบล็อกก่อนบล็อกก่อนแล้วก็สวน สวนไม่ได้เด็กอ่าบล็อก เฮียไม่บล็อกแล้วโดนบล็อกไปหนึ่งทีสวนสวน สวนไปหนึ่งทีเฮ้ยเราโดนแล้ว อ่า อ่าบล็อกไปหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ยมันตีแล้วกว่าอืมสวนสวนไปหนึ่งทีเรียบร้อยติดพิษตาย โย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  โย รอบที่สามเนาะ โยกก่อนโยกโยก โยกโยก โยก เปิดเลย เปิดเลย นั่นแหละถูกต้องแล้วก็กดสวนเอง สวนไปหนึ่งที สวนเข้าไปสวนเข้าไปแล้วก็ ออกก่อนออกก่อนออกก่อนเหนื่อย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  เอาเอา อืม อืม เอา เอ้ยนั่นแหละถูกต้อง เปิดโอกาสให้ตีแล้วนะเนี่ย ตีมานั่นแหละ อืมบล็อกก่อนตีสวนตีหนึ่งทีตีอีก ตีหนึ่งทีตีอีกเอ้าเอ้าเอ้า what the fuck เอ้า เอ้ย มันเปราะบางแท้ what the แป๊บเดียวตายโอ้ shit